สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเพจช้างยิ้มแคมปิ้งจะพาไปรู้จักกับเต็นท์รุ่นใหม่นะครับของ Vidalido ชื่อรุ่น Teepee Auto นะครับของปี 2021 นะครับ Teepee ตัวนี้นี่จะไม่มีเสาตรงกลางด้านในนะครับ อย่างรุ่นเก่าที่เป็น TPMS หรือ TP Indian นะครับจะมีเสาตรงกลางด้านใน ส่วนรุ่นนี้เนี่ยจะมีด้วยกัน 2 สีนะครับ มีสีขาวแล้วก็สี camel นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าสเปคของ flysheet inner ด้านใน แล้วก็ส่วนโครงสร้างเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับเต็นท์ก็จะมีกระเป๋าสำหรับจัดเก็บมาให้นะครับตัวนี้ จะเป็นกระเป๋าหูหิ้วนะครับ มีซิปเปิดนะครับ สีของกระเป๋านี่จะตรงกับสี ของเต็นท์นะครับ อย่างตัวนี้เต็นท์ เป็นสี camel นะครับ ตัวกระเป๋าแถบนี้ก็จะเป็นสี camel เหมือนกัน แล้วก็ถ้าเป็นเต็นท์ตัวสีขาวเนี่ยกระเป๋าก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นแถบขาวเหมือนกันนะครับ ส่วนขนาดจัดเก็บมันเนี่ยก็จะเป็น 117 เซนนะครับ ด้านนี้แล้วก็ส่วนด้านนี้ก็เป็น19คูณ19 เซนนะครับ น้ำหนักรวมของเต็นท์เนี่ยจะอยู่ที่ 7.8 กิโลนะครับ สำหรับตัว inner นะครับ ตัวโครงสร้าง จะทำมาจากอลูมิเนียมนะครับจะมีทั้งหมด 4 ขานะครับ 4 ด้าน 4 มุมนี้ ก็ 1 ขาเนี่ยจะมีอลูมิเนียม 3 ท่อนนะครับ แล้วก็มีตัวล็อกที่เป็นสำหรับล็อกสไลด์นะครับ 2 จุดนี้นะครับ สำหรับขนาดเนี่ยจะเป็น2เมตร30คูณ2เมตร30นะครับ ก็จะเป็น สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ส่วนความสูงเนี่ยจะอยู่ที่2เมตร10นะครับ ด้านข้างเนี่ยซ้ายขวาจะเป็นมุ้งไนล่อนนะครับ ไม่มีม่านปิดทึบนะครับ ส่วนประตูหน้าหลังเนี่ย จะเป็นประตูซิปนะครับ แล้วก็มีม่าน ปิดทึบได้นะครับ ก็สำหรับด้านข้างเนี่ยปิดทึบไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเวลาเราคุม flysheet เนี่ย ด้านข้างเนี่ยก็เปิดไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ส่วนด้านหน้าเนี่ยเป็น terrace ออกมา เวลาเราจะนอนแล้วก็ปิดม่านด้านใน ครับสำหรับตัวพื้นเต็นท์นะครับ จะเป็นผ้า 200D นะครับ นี่นะครับจะเป็นสีน้ำตาลช็อกโกแลตอย่างนี้นะครับ แล้วก็เคลือบกันน้ำเนี่ย 3,000 มิลลิเมตรนะครับสำหรับหน้าฝนมาเนี่ย ก็กันน้ำได้สบายๆนะครับ ครับสำหรับ flysheet นะครับตัวนี้จะเป็นผ้า 150D นะครับ เคลือบกันน้ำเนี่ย 2,000 นะครับ จะมีการเคลือบกัน UV นะครับ เป็น Silver Coat นะครับถ้า มาดูชัดๆนี่อาจจะเป็น สีเงินนะครับ ตัวนี้จะเคลือบช่วยในการ ป้องกันความร้อนนะครับ จากแสงแดดนะครับถ้าไม่มีเนี่ยจะร้อนมากนะครับตัวนี้จะแถมเสามาให้นะครับเป็นเสา terrace 2ต้นเป็นเสาเหล็กนะครับเดี๋ยวเรามาดู ขนาดกันนะครับว่ามันสูงเท่าไหร่ สำหรับเสา terrace เนี่ยสูงจากพื้น เมตร75นะครับ แล้วก็ความกว้างของ ด้านหน้า terrace เนี่ย เดี๋ยวมาดูนะครับ กว้าง1เมตร83เซนนะครับ แล้วก็ลึก ยื่นออกมาจาก ตัวเต็นท์เนี่ย2เมตร25นะครับ ถ้าวัดจากตัว inner ออกมาเลยเนี่ยถึงขอบก็คือ2เมตร25เซนนะครับ เดี๋ยวมาดูปีกด้านข้างนะครับ ตัวด้านข้างเนี่ยจะกางได้4แบบนะครับตัวนี้ ผมกางให้ดูแบบเปิดออกมาทั้งหมดนะครับ ปีกเนี่ยจะยื่นออกมาจากตัวขอบ terrace ด้านหน้านะครับ194เซนนะครับ ส่วนประตูทางเข้าและประตูหลังนะครับจะเหมือนกันนะครับ ก็คือ จะเป็นมุ้งด้านนอกแล้วก็ด้านในเนี่ยเป็นตัวผ้าม่านปิดนะครับปิดทึบ ไว้เวลาเราจะนอนเราแต่งตัวอะไรอย่างนี้นะครับพอเราเปิดไปเนี่ยมันจะเปิดทั้งสองบานเลย นี่นะครับ นี่ครับเดี๋ยวเข้ามาดูข้างใน ตัวพื้นเต็นท์นี่เป็นผ้า 200D นะครับ เคลือบกันน้ำเนี่ย 3,000 นะครับ ตัวอันนี้จะเป็น ตะเข็บรอยเย็บนะครับเขาก็จะซีลกันน้ำนะครับมาเรียบร้อยอันนี้ ตัวด้านข้างเนี่ยซ้ายขวา จะเป็นมุ้งไนล่อนนะครับหน้าต่างนี่เปิดไม่ได้นะครับจะเป็นมุ้งอย่างเดียว ไว้ระบายอากาศครับหน้าต่างนี่จะใหญ่มาก ระบายความร้อนได้ดีมากนะครับเหมาะกับบ้านเรานี่สุดๆเลย ด้านบนก็ จะมีเป็นช่องระบายอากาศด้านนอกนะครับเดี๋ยวไฟชี้ด้านนอกเนี่ยจะเห็นเลยว่ามันจะเปิดออกด้านได้สองฝั่งนะครับ ก็ระบายอากาศด้านบนนะครับ ตรงนี้ก็ด้านหลังก็จะมีช่องสามเหลี่ยมระบายอากาศเหมือนกัน ส่วนด้านในนี้นะครับเดี๋ยวมาดูตรงประตู ด้านเข้าด้านออกนี่เหมือนกันนะครับก็คือมันจะสามารถเปิด ม่านได้นะครับ นี่นะครับ ก็วางไว้เวลาที่ มันร้อนจัดๆเวลาเรานอนนะครับแล้วก็ประตูด้านหลังเนี่ยไฟชี้ด้านนอกเนี่ย มันจะเปิดได้นะครับจะเป็นแบบแหวกตรงกลางนะครับ เป็นซิป นี่ แล้วก็รูดปิด ซิปนี่สองทางนะครับทั้งประตูหน้าหลังนี่เป็นซิปสองทางหมดนะครับ ตัวไฟชีตด้านข้างนะครับเราต้องดึงเชือกลงสมอบกให้มัน โป่งออกมาอย่างนี้นะครับเพื่อจะได้เวลาลมผ่านเข้าไปเนี่ยมันก็ระบายความร้อนภายในเต็นท์ออกไปนะครับ เวลานอนก็จะได้ไม่อึดอัดนะครับ ตรงนี้ประตูด้านหลังนะครับ จะไม่มี terrace นะครับเป็นประตูแบบแหวกเป็นซิปนะครับแล้วก็จะมี ตัวสายรัด ให้ประตูไม่เกะกะนะครับ ก็ประตูด้านหลังออกได้นะครับรูดปิดเปิดมีม่านด้านในเป็น2ชั้นเหมือนกันนะครับ หน้าต่างระบายอากาศเป็นช่องระบายอากาศด้านบนนะครับเป็นสามเหลี่ยมนี้จะมี2ฝั่งนะครับ ซ้ายขวานะครับ ก็ถ้าไม่ใช้ก็เราก็ ปลดออกมาแล้วก็ปิดมันเข้าไปได้นะครับ แบบนี้ นะครับ แต่แนะนำให้เปิดไว้ดีกว่านะครับเวลา เรานอนเนี่ยอากาศจะได้ถ่ายเทสะดวกนะครับ ครับอันนี้เป็นประตูด้านหลังของตัวสีคาเมลนะครับแต่ตัวนี้นะผมปิดไว้เพื่อให้ดูว่าเวลาปิดเนี่ยมันจะเป็นลักษณะนี้นะครับก็ประตูเนี่ยมันจะมีเป็นตะเข็บนี้ปิดซิปไว้อีกทีนะครับเวลาฝนตกมันก็จะไม่สาดเข้าซิปแล้วก็เป็นตีนตุ๊กแกเนี่ย ตัวนี้นะครับ ปิดทับไว้ไม่ให้มันเวลาลมตีมันก็จะได้ไม่กระพือออกมานะครับ ครับเมื่อสักครู่นะครับจะเป็นของสีขาวนะครับเดี๋ยวเรามาดู ตัวสีคาเมลนะครับว่าผมกาง flysheet ไว้ยังไงนะครับตัวนี้ผมกาง flysheet ไว้ โดยที่ผมรูดซิปปิดมานะครับ สังเกตว่าผมจะรูดซิปให้ปิดตัวนี้นะครับประโยชน์ก็คือเวลาแดดจัดฝนตกลมแรงหรือต้องการความเป็นส่วนตัวนะครับคนเยอะๆอะไรอย่างนี้ เราก็ปิดมันได้นะครับ สังเกตนะครับ ผมจะผูกเชือกไว้ ตรงนี้นะครับก็คือคนละจุดกับเวลาเรากาง แบบตัวสีขาวนะครับ อย่างตัวสีขาวเนี่ยผมกางแบบออกมาทั้งหมดเลย นะครับ จุดที่ผมผูกเชือกคืออยู่ตรงนี้ แต่ตรงของตัวสีคาเมลเนี่ยผม ผูกตรงนี้ไว้นะครับ เดี๋ยวมาดูด้านในตัว terrace นะครับ มันสามารถม้วนได้อีก2แบบนะครับ สมมติเรารูดซิป ตัวนี้ออกมานะครับ นี่นะครับ เราสามารถม้วนเก็บแบบนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ ม้วนเก็บแล้วก็จะได้แบบลมก็จะเข้ามาดีมากนะครับไว้เวลาวันที่เราต้องการให้ลมมันพัด โชยเข้ามาในเต็นท์นะครับ หรือถ้าเราปลดเชือกเนี่ยเดี๋ยวเราปลดเชือกนะครับ นี่นะครับเราก็สามารถม้วนมันได้อีกนะครับ แล้วก็ม้วนมันขึ้นมา แล้วเราก็รัดเก็บไว้นะครับ ครับเมื่อม้วนเสร็จแล้วนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ พอม้วนแบบนี้เนี่ยมันทำให้ อากาศถ่ายเทสะดวกขึ้นนะครับ แล้วก็ เชือกเนี่ยมันจะหายไปทั้งหมด2เส้นนะครับก็คือซ้ายขวานะครับ รายละเอียดคร่าวๆก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับส่วนใครต้องการ รายละเอียดส่วนที่เหลือเนี่ยสอบถามได้มาทาง inbox นะครับเพจช้างยิ้มแคมปิ้งหรือผมจะลงรายละเอียดไว้ในเพจนะครับ สามารถติดตามสินค้าอื่นๆนะครับได้ในเพจช้างยิ้มแคมปิ้งแล้วก็ ใน YouTube Channel นะครับช้างยิ้มแคมปิ้งนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่รับชมสวัสดีครับ